สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีโลกโซเชียลนะครับ พบกับผมกีตาร์คิงนะครับผม วันนี้ผมจะมาเอาท้าครับ เอาคลิปท้าครับผม ท้าน้อง sonspero Channel ครับ ก็คือผมติดตามน้องเขาก็สนุกดีครับ อย่าลืมไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะครับ ผมก็กดติดตามก็ดูคลิปไปดูคลิปมาสนุก เขาจะเอาลงเฉพาะวันศุกร์และวันอาทิตย์มั้ง น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็เป็นญาติกัน น้องเขาฝากติดตามมา ผมก็เข้าไปดูนิดหน่อย แต่ก็ถูกใจดี ผมก็เลยก็เข้าไปดูนะครับผม สนุกจริงๆครับ ก็เลยอยากให้ทุกท่านไปติดตามน้องเขาหน่อย แต่วันนี้ผมจะมาท้าน้องเขาครับ บอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับ ผมตัดต่อไม่เป็น ผมไม่ชอบด้วยกับการตัดต่อ ก็คือตอนนี้ในห้อง เอาสะนะครับ ฝากถึงซันนะครับ น้องซัน sonspero ซัน พี่ขอท้าแกหน่อยเว้ย กินน้ำโค้กลิตรหนึ่ง เอ้ย ขวดใหญ่ขวดหนึ่ง หมดภายในหนึ่งรอบอะแค่หนึ่งรอบอะกินไปแล้วห้ามปล่อยออกมา ได้ไหม ยังไม่หมด ถ้าปล่อยออกมาจนหมดแล้ว กินวาซาบิ แค่นิดเดียวก็ได้ พี่ให้เลย วาซาบิไม่พอเว้ย โกแก่รสวาซาบิด้วย ห่อหนึ่ง พี่ท้าแก ขอให้ได้ ซัน ท้าจากใจพี่ลูกผู้ชายเว้ย แล้วนะครับ ก็ฝากติดตาม channel ของผมด้วยนะครับผม เพิ่งออกมาใหม่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ เพราะว่ามีเวลาทำอะไรเลยก็ ช่วงนี้ก็กำลังเรียนแบบหนักมากครับ เรียนหนัก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย เย้อีอีบายครับ ฝากติดตามผมด้วยนะ กด Subscribe Channel ผมด้วย กดไลค์ก็ได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด love